เป้าหมายการเรียนรู้ เข้าใจวงจรชีวิตไรแดง สาเหตุการระบาด วิธีการป้องกันและกำจัดไรแดงในสวนส้มแบบง่ายๆ ได้ผลจริง ความเป็นมาและความสำคัญ ส้ม ผลไม้รสดีที่ใครๆก็ชอบ แต่ปัญหาใหญ่ของชาวสวนส้มคือ ไรแดง ศัตรูตัวจิ๋วที่ชอบดูดน้ำเลี้ยงจากใบและผล ทำให้ส้มไม่สวย ผลผลิตตกต่ำ หากปล่อยไว้เสียหายหนักแน่นอน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีปราบไรแดงแบบง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำตามได้ เนื้อหาหลัก จุดที่ หนึ่ง ทำความรู้จักกับไรแดง ไรแดงไม่ใช่แมลง แต่เป็นสัตว์จำพวกแมง มีขนาดเล็กมาก มองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็น ชอบอากาศร้อนแห้งแล้ง ขยายพันธุ์เร็วมาก ทำให้ระบาดได้รวดเร็ว สังเกตง่ายๆ คือ จะเห็นเป็นจุดเล็กๆ สีแดงหรือเหลืองบนใบและผลส้ม ใบจะเริ่มซีดเหลือง ม้วนงอ และร่วงในที่สุด ผลส้มก็จะไม่สวย ผิวหยาบกร้าน จุดที่ สอง สาเหตุการระบาดของไรแดง ทำไมไรแดงถึงชอบมาอาศัยในสวนส้มของเรา หลักๆ เลยคือ สภาพอากาศที่แห้งแล้ง อากาศถ่ายเทไม่สะดวก และการใช้สารเคมีกำจัดแมลงศัตรูพืชชนิดอื่น ๆ มากเกินไป เพราะสารเคมีบางชนิดจะไปทำลายแมลงที่เป็นตัวห้ำตัวเบียน ที่คอยควบคุมประชากรไรแดงตามธรรมชาติ ทำให้ไรแดงขยายพันธุ์ได้อย่างอิสระ จุดที่ สาม วิธีการป้องกันและกำจัดไรแดงแบบง่ายๆ ได้ผลชัวร์ วิธีที่ หนึ่ง สร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม รักษาความชื้นในสวน โดยการรดน้ำส้มอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะช่วงที่อากาศแห้งแล้ง จัดการทรงพุ่มให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก แสงแดดส่องถึงเพื่อลดความชื้นสะสม วิธีที่ สอง ใช้สารชีวภัณฑ์ เช่น สารสกัดจากสะเดา หรือเชื้อราบิวเวอเรีย ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยต่อผู้ใช้ และมีประสิทธิภาพในการกำจัดไรแดงได้ดี โดยฉีดพ่นให้ทั่วทั้งต้น โดยเฉพาะใต้ใบ เพราะไรแดงชอบหลบอยู่บริเวณนั้น วิธีที่ สาม ใช้สารกำจัดไรแดงโดยเฉพาะ ในกรณีที่ไรแดงระบาดรุนแรง อาจจำเป็นต้องใช้สารเคมีกำจัดไรแดงโดยเฉพาะ แต่ต้องเลือกใช้สารที่ปลอดภัย มีทะเบียนรับรอง และปฏิบัติตามคำแนะนำบนฉลากอย่างเคร่งครัด ที่สำคัญคือ ควรใช้สลับกับสารชีวภัณฑ์ เพื่อป้องกันการดื้อยาของไรแดง ตัวอย่างที่เข้าใจง่าย ลองนึกภาพว่าสวนส้มของเราเป็นบ้าน ไรแดงก็เหมือนแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ที่ชอบอากาศร้อนๆอับๆ ถ้าเราเปิดประตูหน้าต่างให้บ้านเราถ่ายเทสะดวก แขกที่ไม่ได้รับเชิญก็จะไม่อยากอยู่ หรือถ้าเรามีตำรวจแมลงตัวห้ามตัวเบียง คอยดูแลบ้าน แขกที่ไม่ได้รับเชิญก็จะไม่กล้ามาวุ่นวาย สรุปจุดสำคัญ การปราบไรแดงในสวนส้มไม่ใช่แค่การกำจัด แต่เป็นการสร้างสมดุลในระบบนิเวศของสวนเรา การจัดการสวนที่ดี การเลือกใช้สารกำจัดศัตรูพืชอย่างเหมาะสม และการส่งเสริมศัตรูธรรมชาติ เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ แนวทางการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ความรู้เรื่องการปราบไรแดงในสวนส้ม สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการดูแลพืชชนิดอื่น ๆ ที่มีปัญหาไรแดงได้เช่นกัน เช่น พืชผัก ไม้ผล หรือไม้ดอกไม้ประดับ เพียงแค่ปรับวิธีการให้เหมาะสมกับชนิดของพืชนั้น เสียงเพื่อนเกษตรกรชายชื่อสมชาย เฮ้ย สมฉิง มาดูสวนส้มฉันหน่อยดิ ไรแดงลงหนักเลย ใบเหลืองหมดแล้ว เสียงเพื่อนเกษตรกรหญิงชื่อสมฉิง โอ้ยสมชาย สวนเธอเนี่ย อับชื้นขนาดนี้ ไรแดงชอบเลย ฉันบอกแล้วไง ให้ตัดแต่งกิ่งให้โปร่งๆ สมชาย เออเออรู้แล้ว แต่ทำไงดีวะ ตอนนี้มันระบาดไปเยอะแล้ว สมฉิง ไม่ต้องห่วง ฉันมีวิธีง่ายๆ ได้ผลชัวร์เธอไปหาสารสกัดจากสะเดามาฉีดพ่นเลย ฉีดให้ทั่วๆ เน้นใต้ใบนะ ไรแดงมันไม่ชอบความชื้น สมชาย แค่นี้เองเหรอ แค่นี้แหละ แต่ต้องทำสม่ำเสมอนะ อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง เดี๋ยวไรแดงก็หายไปเอง เชื่อฉัน สมชาย เออเออขอบใจมากสมฉิง เดี๋ยวฉันจะลองทำตามดู สมฉิง ไม่ต้องเกรงใจจ้า เพื่อนกันช่วยเหลือกันอยู่แล้ว ที่สำคัญนะสมชาย อย่าใช้สารเคมีเยอะเกินไป มันจะไปฆ่าแมลงดีๆหมด สวนเราก็จะเสียสมดุล สมชาย เออเออฉันจำไว้